ผมคิดว่าเรื่องโกงเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยและถ้าตัวเองไม่ทำก็ถูกตราหน้าว่าไอ้โง่เช่นค่าอาหารกลางวันของเด็กงบประมาณหัวละสิบสามบาทบางโรงเรียนเนี่ยปลูกข้าวปลูกผัก เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาจ่ายแค่วันละห้าร้อยบาทหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะครับ เหลืออย่างน้อย หนึ่งหมื่น บาทบางโรงเรียนก็ยังมีเทคนิคนะครับบอกให้ผู้ปกครองจะเอาเด็กมาเข้าโรงเรียนนี้ต้องเอาข้าวสารมาให้โรงเรียน หนึ่งคนต่อหนึ่งถัง เป็นกองทุนอาหารกลางวัน ครับว่าวันนี้คนในสังคมไทยเนี่ยรู้ถึงหน้าที่ในการปกป้องผลประโยชน์ตนเองปกป้องผลประโยชน์ของชุมชนและชาติบ้านเมือง
ถ้าคนเรามีต้นแบบที่ดีอะค่ะนักเรียนก็จะดีตาม
โครงการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของสิทธิตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ